ดูกุ้งกันเยอะแล้วมาดูปลากัดที่พ่อเลี้ยงกันดีกว่าค่ะ โดยเลจะพามาดูวิธีการให้อาหารแบบฉบับของพ่อค่ะ และใครที่กำลังกินอาหารอยู่ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าลูกน้ำเนี่ยเป็นอาหารอันโอชะของปลากัดเลยก็ว่าได้ พ่อจะให้อาหารปลากัดทุกๆ 1 วันต่อครั้ง และเปลี่ยนน้ำทุกๆ 2-3 วันต่อ 1 ครั้งค่ะ มาดูพี่ๆปลากัดเขากินอาหารของเขากัน โชคดีของเลที่วันนี้พ่อเปลี่ยนน้ำให้พี่ปลากัดพอดี ก็เลยเห็นพี่ปลากัดกินลูกน้ำแบบชัดแจ๋วเลย ส่วนใครนะคะที่กำลังสงสัยว่า เอ๊ะเอาลูกน้ำมาจากไหน เลได้ทำการถามพ่อเรียบร้อยแล้วค่ะ พ่อจะทำการเพาะลูกน้ำเพื่อเป็นอาหารให้พี่ปลากัดโดยเฉพาะเลย แล้วทุกคนล่ะคะ เลี้ยงปลาชนิดไหนกันบ้าง เลี้ยงปลากัดเหมือนพ่อแม็กเกอร์หรือเปล่า สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ อย่าจ้องตาปลาเยอะนะ เดี๋ยวท้อง